เรียน ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ และคณะกรรมการผู้ประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูหรือพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษาสายการสอนครั้งที่สอง ข้าพเจ้า นางชฎาภรณ์ พลางวรรณ ตำแหน่งครู คศหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลอจอ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ แปด ปี ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงาน ประกอบด้วย สาม ด้าน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามดังนี้ ด้าน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดหนึ่ง การสร้างและการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับ สี่ มีหลักฐานดังนี้ วิเคราะห์คุณลักษณะที่พึงประสงค์ เด็กอายุ สองถึงสาม ปี วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดเด็กอายุ สามถึงสี่ ปี กำหนดหน่วยการเรียนรู้ ผังมโนทัศน์ สาระการเรียนรู้การศึกษาปฐมวัย คำสั่งคณะกรรมการจัดทำและประเมินหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลอจอ แบบประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับ สี่ มีหลักฐานดังนี้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ กำหนดการจัดประสบการณ์ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ แบบประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลอจอ มีการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ส่งเสริมพัฒนาการสี่ด้าน ด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคมและสติปัญญา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ พัฒนาทักษะการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม ทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ กิจกรรมสร้างสรรค์ ส่งเสริมพัฒนากล้ามเนื้อมือและความคิดสร้างสรรค์ กิจกรรมเสรี ส่งเสริมให้เด็กเล่นอย่างอิสระ ส่งเสริมให้เด็กรู้จักปรับตัวในการอยู่ร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมกลางแจ้ง ส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกายและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ กิจกรรมเกมการศึกษาส่งเสริมด้านสติปัญญา เด็กรู้จักคิดวางแผนและตัดสินใจในการทำกิจกรรม หนึ่งจุดสองจุดสอง การจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ แบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ภายในชุมชน เด็กได้เรียนรู้การคัดชาในชุมชน การทอผ้าลาหูในชุมชน และการเลี้ยงไก่ในชุมชน กิจกรรมโครงงาน โครงงานข้าวต้มมัด เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง และได้รู้จักการทำขนมภูมิปัญญาท้องถิ่นของตนเอง หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดสองจุดสี่จุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ กำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ประกาศกำหนดมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายการศึกษาของสถานศึกษา บันทึกผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยตามมาตรฐาน หนึ่งจุดสองจุดสี่จุดสอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ แบบประเมินพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สมุดรายงานประจำตัวเด็ก สรุปผลการประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย หนึ่งจุดสาม การสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น คู่มือ การใช้สื่อ สื่อนับเลขกันเถอะ สื่อสัตว์โลกแมลง สัตว์บก หนึ่งจุดสี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ สมุดบันทึกพัฒนาการเด็กปฐมวัย สมุดรายงานประจำตัวเด็ก แบบสังเกตพฤติกรรม แบบประเมินพัฒนาการเด็กตามมาตรฐาน รายงานพัฒนาการเด็กรายบุคคล พี เอส พี เอ็ม หนึ่งจุดห้า ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ บันทึกการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบบสังเกตพฤติกรรม บันทึกหลังการจัดประสบการณ์ วิจัยในชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ใช้บัตรภาพในการแก้ปัญหาการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อให้เด็กได้พูดซ้ำๆ พูดบ่อยๆ เด็กจะได้พูดชัดเจนขึ้น ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียนและการจัดการทำข้อมูลสารสนเทศ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ ป้ายนิเทศ ป้ายเด็กดี ข้อตกลงในชั้นเรียน สถิติการมาเรียนของเด็ก ป้ายนิเทศการจัดประสบการณ์ ตารางกิจกรรมประจำวัน บรรยากาศในห้องเรียน มีแสงสว่างเพียงพอ เหมาะกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็ก เอกสารธุรการในชั้นเรียน แบบบันทึกน้ำหนักส่วนสูง บันทึกการรับประทานอาหารกลางวัน บันทึกการคัดกรองเด็ก บันทึกการรับอาหารเสริมนม บันทึกการตรวจความสะอาดของร่างกาย สมุดเรียกชื่อ สองจุดสอง การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ บันทึกการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล แบบบันทึกการเยี่ยมบ้านเด็ก แบบบันทึกการคัดกรองสุขภาพนักเรียนเพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
ด้านที่สาม การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ แผนพัฒนารายบุคคล ไอ ดี Plan รายงานการอบรม ยกระดับสมรรถนะพัฒนาความรู้และทักษะการใช้เทคโนโลยี วิดีทัศน์ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา วุฒิบัตรการอบรม ด้านที่สี่ งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ คำสั่งแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านลอจอ แผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา รายงานการประเมินตนเอง เอส เอ อาร์ กำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ด้านที่สอง คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวมไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจ และหน้าที่ตนเองเพื่อแสวงหาประโยชน์ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับสี่ มีหลักฐานดังนี้ แบบประเมินการปฏิบัติงานของหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก แบบประเมินมาตรฐานวิชาชีพครู สอง การปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบายและคำสั่ง ผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับห้า มีหลักฐานดังนี้ คำสั่งมอบหมายงาน สมุดบันทึกเวรยามรักษาการ คำสั่งอยู่เวรเสาร์อาทิตย์ สาม มีความวิริยะอุตสาหะตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้าประเมินตนเองอยู่ในระดับห้า มีหลักฐานดังนี้ บัญชีลงเวลาปฏิบัติงาน สี่ การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริหารต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับห้า มีหลักฐานดังนี้ แบบประเมินวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ห้า การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับห้า มีหลักฐานดังนี้ แบบประเมินวิชาชีพครู รายงานการเข้ารับการอบรม หก มีการรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้าได้ประเมินตนเองอยู่ในระดับห้า มีหลักฐานดังนี้ ข้าพเจ้าได้ร่วมกิจกรรมทาสีรั้วของอบต.ร่วมกับพนักงานอบต.ร่วมกิจกรรมดำหัวผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลท่าก๊อ ประชุมประจำเดือนร่วมกับครูและผู้ดูแลเด็กและพนักงานในกองการศึกษา ร่วมกิจกรรมพัฒนาชุมชนเนื่องในวันแม่แห่งชาติ
ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ